หมึกตันแก้ยังไงดีวิธีการล้างเครื่องปริ้นแบบละเอียด แม้หมึกจะตันก็สามารถทำได้ไม่ต้องพึ่งช่าง วิธีการก็คือเราก็กดล้างเครื่องปริ้นในแบบธรรมดาไปก่อน โดยการกดสองปุ่มนี้แล้วไฟหมึกกระพริบ จากนั้นให้เรากดปุ่มสีเขียวเป็นการล้างหัวพิมพ์ทั้งหมดสีสี ซึ่งจะเป็นในการล้างแบบปกติ และกระดาษที่ test ออกมาจะเป็นแบบนี้จะเห็นได้ว่าสีแดงได้ตันไปและออกมาเป็นสีดำแบบนี้ ซึ่งเราต้องการให้เป็นสีแดง เราก็กดปุ่มสองปุ่มแล้วไฟนี้กระพริบ จากนั้นเราก็กดปุ่มสีเขียวเหมือนเดิมเป็นการล้างซ้ำ และนี่ก็คือจะเห็นได้ว่าสีแดงไม่ออกเหมือนเดิม และมีจำนวนสีเส้นไม่เท่ากัน จากนั้นเราก็กด ล้างแบบ วิธีการเพิ่ม powerful option เพื่อให้มันล้างได้ดีกว่าเดิมโดยการกดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกัน แล้วไฟ ที่เป็นรูปหมึกจะกระพริบเหมือนเดิม แต่เราจะไม่กดปุ่มสีเขียวหรือปุ่มสีขาวดำ เราจะกดสองปุ่มนี้พร้อมกัน ให้ปุ่มไฟสีเขียวที่ตรง stop ตรงนี้มันขึ้น กดสีเขียวกับสีขาวค้างไว้นิดนึงจนกว่าจะขึ้นปุ่มสีเขียวตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นการล้างอัตโนมัติรอสักครู่ อันนี้ก็คือกระดาษที่เราล้างออกมา จะเห็นได้ว่าสีดำยังคงขึ้นเหมือนเดิมและสีแดงไม่ได้ขึ้นมา ทีนี้เราจะเพิ่ม option ในการล้างเพิ่มมากขึ้นโดยการ ล้างเครื่องพิมพ์แบบธรรมดาอีกรอบหนึ่ง เมื่อกดล้างเครื่องพิมพ์แบบธรรมดาแล้วจะเห็นได้ว่าสีก็ยังไม่ออกเหมือนเดิม จากนั้นให้เราเอาสายมาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วให้เรา กดไปสร้างรูปภาพอะไรก็ได้ใน PowerPoint เป็นการเทสีที่ไม่ออกอย่างอันนี้เป็นสีแดงของเราที่ไม่ออกเราก็สร้างรูปร่างให้มันเป็นสีแดง แล้วเราทาสีแดงจากนั้นเราก็กดสั่งปริ้นเพื่อให้เป็นการ สั่งพิมพ์เครื่องพิมพ์สีแดงให้สีมันออกได้มากที่สุด อันนี้เราสร้างเป็นรูปร่างเข้าไป เราก็เทสีสีแดงเข้าไป จากนั้นเราก็สั่งปริ้น ปกติและสั่งปริ้นจำนวนให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทำแบบนี้สัก สองสาม รอบจะเห็นได้ว่าตอนแรกสีแดงจะไม่ค่อยออก แต่ทำไปเรื่อยๆ สีแดงจะค่อยชัดมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเกิดการล้างแบบธรรมดา สามถึงสี่ รอบ และการล้างแบบ Power Option หนึ่งรอบหนักๆ รวมถึง การกลับมาล้างแบบธรรมดาอีกหนึ่งรอบ และการมาทำให้สีแดงออกโดยการปริ้นงานแบบนี้ ต่อไปเราก็กดสั่ง ล้างอีกรอบหนึ่งจากการ สั่งปริ้นจากคอมพิวเตอร์เพื่อให้สีนั้นออกเผื่อ ใครที่ยังไม่ได้ออกให้กดเข้าไปที่ รูปค้นหาข้างล่างตรงนี้แล้วเรากดค้นหาคำว่า Control Panel จากนั้นกดค้นหา Control Panel แล้ว จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าแบบนี้ข้างบน กดเข้าไปเลย แล้วให้เรากดเข้าไปมุมขวาสุดตรงนี้ให้เลือกเป็นแบบ small icon ก็คือแบบเล็กๆ ให้เราเห็นหลายๆ อัน แล้วให้เราเลือกตรงที่ เขียนว่า device and printer ให้เราเลือกเข้าไป จากนั้นเมื่อเราเลือกเข้าไปแล้ว ให้เราเลื่อนมาเรื่อยๆ และเห็นเครื่องปริ้นที่เราเชื่อมต่ออยู่ แล้วก็กดที่ printer and device แล้วเลือกเครื่องปริ้นที่เราเชื่อมต่ออยู่ อันนี้เป็นรุ่น Brother ที ซี พี เราก็เลือกแล้วกดที่ Printing Preferences จากนั้นให้เรากดไปที่การบำรุงรักษาข้างบน เมื่อกดเข้าไปแล้วให้เรากดไปที่การทำความสะอาดหัวพิมพ์ แล้วให้เรากดไปที่ทำความสะอาดทั้งหมด จากนั้นกดต่อไป จากนั้นให้เรากดไปที่การทำความสะอาดแบบละเอียดมาก แล้วกดต่อไปได้เลย เมื่อเลือกการทำความสะอาดแบบละเอียดมากเครื่องก็จะปริ้นออกมา และ test มาอีกครั้งหนึ่งจะเห็นได้ว่าสีแดงของเราได้มาแล้ว ซึ่งเป็นวิธีการแก้ไข อย่างเบื้องต้นกรณีที่หัวพิมพ์ตันมากล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออก และไม่อยากจะไปพึ่งช่างลองใช้วิธีนี้ดูก่อน ก่อนที่จะเอาไปให้ช่างซ่อมเสียเงิน ซึ่งวิธีนี้จะไม่ได้ทำการล้างหัวพิมพ์แบบใช้น้ำยาเลยแค่เป็นการล้างโดยอัตโนมัติ ในตัวเครื่องพิมพ์เอง และล้างจากคอมพิวเตอร์รวมถึงการสั่งปริ้นสีนั้นบ่อยๆ